สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station ทั่วโลกไม่มีที่ไหนที่ไม่รู้จักประเทศไทยและขนบธรรมเนียมประเพณีรวมถึงอัตลักษณ์ของความเป็นไทย โดยเฉพาะศิลปะการต่อสู้ของไทยอย่างกีฬามวยไทย รวมไปถึงชุดประจำชาติของไทย อาหารไทย และหลายอย่างที่เป็นแบบไทย ยิ่งณปัจจุบันได้มีการเคลมเกิดขึ้นระหว่างประเทศกัมพูชาที่อาศัยความโด่งดังของประเทศไทยไต่เต้าให้เป็นที่รู้จักในระดับโลก โดยใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้อง และประเทศไทยเองก็ต้องรีบผลักดันวัฒนธรรมไทย อัตลักษณ์ความเป็นไทย โชว์ให้ชาวโลกให้นานาชาติได้เห็นเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม และจากการเกิดมหกรรมการเคลมของทางฝั่งกัมพูชาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ รวมถึงในปัจจุบันก็ยิ่งทำให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมไทยมีความกระตือรือร้นมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นคลิปก่อนหน้านี้ที่แอดได้ทำขึ้น ที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ชูซอฟต์พาวเวอร์ไทยออกสู่สายตานานาชาติที่ได้จัดขึ้นณประเทศฝรั่งเศสและประเทศญี่ปุ่น และก็ได้รวมไปถึงมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ซึ่งได้สวมชุดผ้าไหมไทย งดงามอย่างไทยเฉิดฉายบนพรมแดนในเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ 76 หรือ Festival de Cannes 2023 โดยมาดามแป้งได้ร่วมงานนี้เป็นปีแรก จึงตั้งใจถ่ายทอดความเป็นไทยทั้งเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไหมไทยที่ออกแบบและตัดเย็บอย่างประณีต พร้อมด้วยเครื่องประดับไทยโบราณและการไหว้ที่เป็นเอกลักษณ์ไทย ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ช่างภาพและสื่อมวลชนผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามจากมหกรรมการเคลมของประเทศกัมพูชาที่เกิดขึ้น หากมองในอีกมุมหนึ่งที่ช่วยให้ประชาชนชาวไทยอนุรักษ์และรักความเป็นไทยมีความตื่นตัวที่จะอนุรักษ์และรักษาความเป็นไทยมากขึ้นกว่าเดิม จากที่เคยรักความเป็นไทยอนุรักษ์ความเป็นไทยและได้เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมความเป็นไทยสู่ชาวโลกได้รับรู้แล้ว ก็ยิ่งเพิ่มความตื่นตัวมากขึ้นให้กับคนไทย และทำให้ชาวไทยมีความรักและกลมเกลียวและหวงแหนความเป็นไทยมากขึ้น